สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะขวัญจะมา review รองพื้นนะคะจากแบรนด์ดังอย่าง Tom Ford นั่นเองนะคะแล้วก็รุ่นที่ขวัญจะมา review เนี่ยเป็นรุ่นที่ขวัญชอบมากๆเหมือนกันนะคะที่เขาจะเน้นงานผิวความมีมิติของผิวมากๆเลยนะคะนั่นก็คือ Shade and Illuminate นะคะ Soft Radiant Foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกขวดนี้เลยนะคะและคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่ามาทาให้ดูเฉยๆเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นประสิทธิภาพของมันทั้งวันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะคลิปนี้ขวัญเลยจะทำเป็นเหมือนกับว่าไปดูแบบทั้งวันเลยว่าขวัญไปไหนบ้างแล้วก็อัปเดตผิวหน้าเป็นช่วงๆให้ทุกคนดูกันเลยนะคะขอเกริ่นนิดนึงสำหรับรองพื้นตัวนี้นะคะรองพื้น Tom Ford เนี่ยเขาเป็นรองพื้นที่เน้นเรื่องของแสงและเงาและความสมมาตรของผิวหน้ามากคือเขาเรียกได้ว่าให้ความสำคัญกับองค์ประกอบของใบหน้านะคะเพราะฉะนั้นรองพื้นที่เขาดีไซน์มาเนี่ยก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูมีมิตินะคะแล้วก็เป็นผิวหน้าที่ดูแบบสุขภาพดีนะคะนอกเหนือจากที่มันจะช่วยกระจายแสงให้ผิวเราดูมีมิติแล้วเนี่ยเขายังมีสารบำรุงมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น hyaluronic acid สารสกัดจากธรรมชาติต่างๆตามนี้นะคะซึ่งก็จะช่วยบำรุงผิวในขณะที่เราทารองพื้นไปด้วยค่ะและบอกเลยนะคะว่า packaging ของเขาเนี่ยสวยงามมากๆนะคะดูหรูดูแพงสมกับเป็น Tom Ford เลยนะคะเฉดสีที่ขวัญใช้เนี่ยก็จะเป็นเฉดสี สองจุดศูนย์ Buff นะคะทุกคนอันนี้ก็จะค่อนข้างพอดีกับผิวขวัญเลยเนาะเพราะว่ามันจะมีความแบบเป็นติ่งชมพูนิดนึงนะคะเพราะผิวขวัญเนี่ยจะค่อนข้างเป็นสีผิวแบบ neutral ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลงให้ทุกคนดูกันนะคะอันนี้เป็นขวดใหม่ที่ทางแบรนด์ส่งมาให้ขวัญเนาะจริงๆขวัญจะมีขวดเก่าของขวัญที่ใช้ไปสักพักแล้วนะคะเนื้อของเขานะคะจะค่อนข้างเหลวนะขวัญจะบีบให้ทุกคนดู เห็นไหมว่าเหลวนะคะแล้วก็มีความเกลี่ยง่ายมากๆให้การปกปิดปานกลางถึงมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทาถ้าเราอยากได้บางๆหน่อยเราก็ลงทีละนิดก่อนนะคะแล้วถ้าเกิดใครที่อยากได้ปกปิดนะคะก็ลงแบบไปเลยแบบนี้นี่ขวัญจะลงให้ทุกคนดูนะคะโดยที่อุปกรณ์ที่ขวัญใช้นะคะในการเกลี่ยจะเป็นฟองน้ำนะคะแล้วก็เกลี่ยไปเลยจ้า คือเนื้อเขาจะค่อนข้างเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ นี้นะคะถ้าเกิดเราอยากให้มันปกปิดตรงไหนเพิ่มนะคะเราก็แทบลงไปเพิ่มได้เลยจะเห็นว่ามันปิดรอยแดงสิวขวัญได้ค่อนข้างดีนะคะช่วงนี้คือเป็นสิวผดจากหน้ากากแบบเยอะมากๆเลยแล้วก็ลงไปเลยจ้าเห็นไหมว่าพอลงไปแล้วว่าผิวมันจะมีความเงานะคะแล้วก็เล่นแสงได้สวยมากเมื่อเทียบกับฝั่งที่ยังไม่ได้ทานะคะนี่คือลงรองพื้นเห็นไหมผิวมันก็จะแบบมีความเงาแล้วก็เล่นแสงนะคะจากที่แบรนด์เขาบอกมาเลยว่ามันจะช่วยทำให้ผิวหน้าเราดูแบบมีมิติแล้วก็เน้นโครงสร้างของผิวหน้าเรานะคะ ก็นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะที่ขวัญลง Shade and Illuminate Soft Radiant Foundation ของ Tom Ford นะเบอร์ สองจุดศูนย์ Buff นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยสีจะค่อนข้างแบบพอดีผิวขวัญเลยนะคะ มันกระจายแสงดีมากๆทำให้ผิวของเราดูมีมิติแล้วก็ดูแบบไม่แบนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันต่อเลยนะคะขวัญจะใช้อายแชโดว์ของ Tom Ford นะคะ อันนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดเลยค่ะสำหรับ Eye Color Quad นะคะ เป็นสี ยี่สิบเก้า นะคะ Desert Fox นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทากันเป็นสีน้ำตาลติดส้มแล้วก็มีน้ำตาลติดชมพูนิดนึงแล้วก็มีสีทองแล้วก็เป็นแบบเหมือนสีเนื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทากัน จะผสมสองสีนี้นะคะ ลงคันเบ้าไปนะคะ เป็นคนตาเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นขวัญจะไม่ได้คัดเบ้าแบบโอ้โหอลังการมาก เพราะว่าไม่งั้นมันจะดูตาแบบเหมือนยิ่งหายไปนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเบลนมันขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะขวัญก็จะใช้แปรงของเขาเนี่ยนะคะ จะที่มันเป็นมุมเล็กๆนะคะ ในการแบบทาบริเวณขอบตานะคะ เพราะลุควันนี้ขวัญจะไม่เขียนอายไลเนอร์นะคะ เราก็แต้มแต้มนิดนึง แล้วเราก็เขียนเหมือนเป็นเหมือนขอบตาลงไปนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ วิ่งหางออกไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มันดูเหมือนเป็นอายไลเนอร์นะคะ เราก็ใช้อีกด้านหนึ่งที่สะอาดอะปาดเก็บขอบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราอาจจะลงสีทองนิดนึงนะคะ ตรงบริเวณกลางเปลือกตานะคะ เพื่อให้มันเหมือนไล่สีนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขวัญจะขอลง glitter จากอีก palette หนึ่งนะคะ เป็น palette สี สามสิบ Insolent Rose นะคะ นี่เลย สีจะเป็นแบบนี้นะคะ ขวัญจะแตะสีชมพูที่เป็นเหมือน glitter ลงไปนิดนึงนะคะ มันจะเป็นเหมือนวิ้งสีทองทองนะคะ น่าจะเข้ากันได้อยู่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปปัดมาสคาร่าอะไรนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเรามาต่อนะคะ โอเคค่ะ นี่ขวัญก็ไปปัดมาสคาร่ากับทาปากมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปัดแก้มกันนะคะ ด้วย Tom Ford อันนี้เป็นสี ศูนย์หก Inhibition นะคะ เราก็จะใช้แปรงนะคะ แตะเบาๆก่อน คือตัว pigment ของ brush Tom Ford ขวัญรู้สึกว่ามันเกลี่ยได้ดีมากๆเลย และอันนี้ก็จะเป็นสีแบบชมพูนมๆนะคะ เป็นเหมือนแบบชมพูส้มนมๆน้ำตาลนิดนึงนะคะ น่าจะปัดง่ายนะคะ สีน่ารักมากนะคะ เนื้อสีเขา pigment แน่นมากเลยนะ นี่ขวัญพยายามใช้แบบเบามือที่สุดแล้วนะคะ เห็นไหมว่าสีแบบน่ารักจริงๆนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปลองดูได้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะลองสวอชที่มือให้ทุกคนดูกัน สีเขาจะประมาณนี้ สีมันจะดูเหมือนอ่อนๆนะคะ แต่เราสามารถบิวได้ คือขวัญชอบเนื้อสีอะไรที่มันแบบเออไม่ต้องชัดมาก เพราะถ้าเกิดชัดมากเนี่ยขวัญเป็นคนมือหนักใช่ไหมถ้าเราลงเยอะมันก็จะดูแบบเยอะเกินไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีที่แบบกำลังดีนะคะสำหรับสีศูนย์ หก นะคะโอเคค่ะทุกคนนี่ก็เป็น finish look ของขวัญนะคะ กับรองพื้น Tom Ford Shade and Illuminate Soft Radiance Foundation นะคะ ตอนเกลี่ยคือมันเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วเนื้อรองพื้นเขาค่อนข้างยืดหยุ่น เวลาที่เราแต่งหน้าเสร็จแล้วอะเราจะรู้สึกว่าเราขยับหน้าได้ฟรีมากๆ มันจะไม่รู้สึกแบบแห้งๆตึงๆตรงจุดไหนเลย และมันก็ไม่ได้เยิ้มอย่างที่ทุกคนอาจจะแบบคิดด้วยนะคะ ตัวเนี้ยให้ความชุ่มชื้นได้ดีก็จริง แต่ส่วนตัวขวัญทาแล้วอะหน้าไม่ได้ดูแบบเยิ้มเละอะไรอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าประสิทธิภาพเนี่ยทั้งวันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าทุกคนก็จะดูไปแล้วเนาะว่าทาเป็นยังไงปกปิดยังไงนะคะ แต่ที่ยังไม่ได้เห็นเนี่ยคือเรื่องของการคุมมันติดทนไหมเป็นคราบไหมซึ่งเดี๋ยวขวัญจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูกันอีกทีนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะไปลองสีเนี่ยขวัญบอกเลยว่าสีรองพื้น Tomford มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มันเหมาะกับทั้งผิวคนเอเชีย แล้วก็ผิวคนที่เป็น neutral แบบขวัญด้วย ไม่ได้มีแต่เฉดเหลืองๆนะคะ ไปที่เคาน์เตอร์ได้เลย จะบอกว่า specialist ของเขาเนี่ยค่อนข้างใจดีนะคะ แล้วก็มีความรู้พอสมควรเลย ตอนขวัญไปเลือกเขาก็ช่วยเลือกได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ใจดีไม่ดุไม่เหวี่ยงนะคะ ทุกคนก็ไปลองเล่นที่เคาน์เตอร์ Tomford ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ขวัญก็จะออกไปงานที่สยามนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน เดี๋ยวจะอัปเดตทุกคนดูตอนเย็นตอนค่ำนะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วนะคะ ทุกคนก็ผิวตอนนี้ก็กำลังดีเลย ยังไม่ได้แบบมันเยิ้มอะไรเลยนะคะ ผิวยังแบบดูดีอยู่ยังไม่เป็นคราบใดๆทั้งสิ้นนะ ยังสบายผิวอยู่เลยนะคะ ตอนสี่โมงครึ่งนะคะ นี่นะคะเราก็มากินเขาเรียกอะไรนะ
ฮากุฮากุยากินิคุ
ฮากุฮากุเป็นเหมือนร้านปิ้งย่างเกาหลีนะคะ อยู่กับคุณต้าบาร็อกต้าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าประสิทธิภาพของรองพื้นจะเป็นยังไงเวลาที่เรามานั่งกินอะไรร้อนๆด้วยนะคะ
ทดสอบอะไรอยู่
Tom Ford Shade and Illuminate
ดิฉันจะทดสอบพรุ่งนี้ค่ะ
อ้าวเหรอคะพอดีเลย
เพราะฉันซื้อมาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตามดูของพี่ต้าด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่สภาพผิวเหมือนพี่ต้าเนาะเดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง กินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนหน้าก็คือยังไม่ได้แบบมันจนเยิ้มแล้วก็ไม่ได้เป็นคราบเลยนะคะ อิ่มไหมคะ
อิ่มมากค่ะ น้ำหนักขึ้นห้าโลในวันเดียว
ก็คือกินกันแค่สามคนหมดไปแบบเยอะมากเหมือนมากินสิบคนได้ ก็เดี๋ยวถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวขวัญจะอัปเดตให้ทุกคนดูกันอีกทีนึงนะคะว่า final แบบทั้งวันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเกือบจะสี่ทุ่มแล้วนะคะเผื่อใครไม่เชื่อนะลองกลับหัวดูนะ หน้าขวัญหลังจากที่ใช้ Tom Ford Shade and Illuminate Soft Radiance นะคะ ทั้งวันจริงๆ คือน่าจะเกือบสิบชั่วโมงนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไง คือขวัญว่ามันไม่ได้คุมมันนะ คือมันเป็นรองพื้นที่ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็บำรุงผิวดีมาก แต่ในขณะเดียวกันที่มันไม่ได้คุมมันเนี่ยขวัญว่ามันทนกว่าที่คิดนะ คือหน้าขวัญเป็นคนหน้ามันแล้วช่วงเนี้ยคือสภาพผิวอะไม่ได้ดีมากนะคะ ใกล้จะเป็นประจำเดือนด้วย ผิวมันก็จะมีความแบบสัก กๆเป็นผดๆอะไรเงี้ยแล้วอากาศร้อนนะวันนี้ขวัญเดินไปเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนได้ทั้งวันเลยนะคะไปกินปิ้งย่างไปเดินสยามร้อนมาคือขวัญรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ขนาดเนี้ยคือมันทนมากๆแล้วสำหรับขวัญนะสำหรับคนที่หน้ามันแบบขวัญนะเรื่องคุมมันก็คือสรุปก็คือไม่ได้คุมมันมากนะคะก็คือได้ประมาณเดียวเท่านั้นประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนื่องจากตอนนี้มันเป็นรองพื้นงานผิวเนาะทุกคนก็อย่าไป expect เรื่องคุมมันมากแต่สิ่งที่ทุกคนจะได้คือความชุ่มชื้นผิวไม่แคลกแล้วก็สบายผิวทั้งวันเลยนะคะแล้วก็เรื่องของความติดทนเนี่ยขวัญว่ามันติดทนพอสมควรนะก็ตามเลเวลของรองพื้นงานผิวทั่วๆไปแต่ถามว่ามันติดทนไหมสำหรับขวัญขวัญว่ามันทนนะคือขวัญเป็นคนหน้ามันไงแล้วผิวช่วงนี้ก็มีปัญหาด้วยให้ดูหน้ากากก็หลุดออกมาแค่ประมาณนี้เองนะคะไม่ได้หลุดแบบโหน่าเกลียดหลุดจนหน้าแหว่งอะไรเงี้ยไม่เลยนะถ้าทุกคนดูดีๆเห็นว่าหน้าขวัญไม่ได้ดูแหว่งเลยนะคะแต่ถามว่าตรงข้างมีหลุดไหมตรงปลายจมูกมีหลุดไหมคือมันหลุดแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันโดนหน้ากากแบบเสียดสีไปคิดว่าถ้าอยู่ในยุคที่ไม่ต้องใส่หน้ากากมันจะทนกว่านี้อีกนะคะก็สรุปเลยนะคะอยากให้ทุกคนไปลองดูนะคะ Tom Ford Shade and Illuminate Soft Radiance นะคะบอกเลยว่ามันติดทนกว่าที่คิดนะคะแล้วให้ผิวสวยมีมิติตามสไตล์ Tom Ford เลยแล้วมีความแบบหรูหรามากไปเลือกได้นะคะไปเลือกสีไปลองเนื้อสัมผัสกันดูนะคะที่เคาน์เตอร์ Tom Ford นะคะบอกเลยว่าเขามี Specialist มี บี เอ อะไรอย่างเงี้ยรอเพื่อนๆทุกคนอยู่นะคะแล้วก็ใจดีแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าแบบจะโดนเหวี่ยงโดนอะไรเพราะว่าขวัญก็เนียนๆไปเป็นลูกค้ามานะคะที่ทางแบรนด์ไม่รู้เนาะเจอ บี เอ ที่ค่อนข้างน่ารักเลยนะคะแล้วก็ให้การดูแลที่ดีช่วยเลือกสีนู่นนี่นั่นอย่างดีเลยนะคะใครที่สนใจก็ไปลองดูกันได้นะคลิปนี้ขวัญก็มา review Tom Ford Shade and Illuminate Soft Radiance Foundation เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย